ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้มีศีลอันงดงามด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง และขอเจริญพรคณะศรัทธาญาติโยมผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมใฝ่สัมมาปฏิบัติท่านผู้มีบุญทุกท่าน เช้าวันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาสมมุติที่ตี สามแปดนาที ก่อนเข้าเนื้อหานำคติธรรม การรักงานเท่าชีวิตรักดวงจิตเท่ากับงาน มาฝากญาติโยมเป็นการศึกษาเรียนรู้ร่วมกัน อันการงานนั้นต้องทำด้วยสติ มีสมาธิขันติมีอุตสาหะ มีสัจจะมีธรรมะมีปัญญา มีศรัทธาและกล้าหาญรักงานจริง เรามาสู่หัวข้อ การ ศึกษาร่วมกันของ วิปัสสนาภาวนาในหัวข้อ ข่าวเดียวค้างกันไว้ ในกระบวนการพัฒนาปัญญาญาณ ค้างไว้ที่หัวข้อ ดูโกนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ ก็ภิกษุย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำ ถึงย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งอะไร ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป เมื่อเธอไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึงไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งรูป ความยินดีในรูปดับไปเพราะความยินดีของภิกษุนั้นดับไป อุปทานจึงดับเพราะอุปทานดับภพจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุ ย่อมไม่เพลิดเพลินย่อมไม่พร่ำถึงย่อมไม่ดื่มด่ำซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญาซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ เมื่อเธอไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำถึง ไม่ดื่มด่ำอยู่ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณ ความยินดีในเวทนาในสังขาร ในสัญญา ในวิญญาณย่อมดับไป เพราะความยินดีของภิกษุนั้นดับไป อุปทานจึงดับ เพราะอุปทานดับ ภพจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นความดับแห่งรูป นี้เป็นความดับแห่งเวทนา นี้เป็นความดับแห่งสัญญา นี้เป็นความดับแห่งสังขาร นี้เป็นความดับแห่งวิญญาณ มาดูหัวข้อระดับสมาธิในการเจริญวิปัสสนาภาวนา หัวข้อย่อยจิตที่เป็นสมาธิ สมาธิคือภาวะมีอารมณ์หนึ่งเดียวของกุศลจิต หมายถึงการดำรงจิตและเจตสิกนา ไว้ในอารมณ์บัญญัติหรือปรมัตถ์เพียงหนึ่งเดียว สมาธิเป็นภาษาบาลีวิเคราะห์ว่า นานาลัมพนะวิเขปะ วะสัปปะวัตตัง อธิสังขาตังจิตตะ จิตตพยะทัง สเมติติสมาธิ ธรรมชาติที่ข่มจิตอันฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆให้สงบลงชื่อว่าสมาธิ ในพระอภิธรรมปิฎกได้ให้ความหมายของคำว่าสมาธิไว้ว่ายาตัสมิ ยาตัสมิงสัมมาเยจิต ตัสสะ ทิติ สันทิติ อวัตถิติ อวิสาโล อวิเขโป อวิสาหตะมานะสตา สมัตโถสมาทินทะริยัง สมาธิพลังสัมมาสมาธิอยังตัสมิงสมเยสัมมาสมาธิโหติ การตั้งอยู่แห่งจิต ความลงอยู่แห่งจิต ความมั่นอยู่แห่งจิต ความไม่ส่ายไปแห่งจิต ความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิต ภาวะที่จิตไม่ส่ายไป ความสงบสมา ธินทรีย์ สมาธิพละ ความตั้งใจชอบ นี้ชื่อว่าสัมมาสมาธิ สมาธิใช้เป็นกุศลกรรมเป็นส่วนมาก แต่ในที่บางแห่งท่าน ต้องการให้ ชัดจึงเติมศัพท์ที่บ่งชัดไว้ข้างหน้าคือฝ่ายดี ท่านเติมสัมมาเป็นสัมมา เป็นสัมมาสมาธิ ฝ่ายชั่วท่านเติมมิจฉาเป็นมิจฉาสมาธิ กล่าวถึง พระธรรมปิฎกปยุตโตได้ให้ความหมายว่า สมาธิหมายถึงการฝึกฝนนะคือการฝึกพัฒนาในด้านจิตใจ มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะจิตใจเป็นฐานของพฤติกรรมเนื่องจากพฤติกรรมทุกอย่างเกิดขึ้นจากความตั้งใจ หรือเจตนา และเป็นไปตามเจตจำนงและแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลัง ถ้าจิตใจได้รับ การพัฒนาให้ดีงามแล้วก็จะควบคุมดูแลและนำพฤติกรรมไปในทางที่ดีด้วย ที่ดีงามด้วยแม้ความสุขความทุกข์ในที่สุดก็อยู่ที่ใจยิ่งกว่านั้น ปัญญาจะเจริญงอกงามได้ต้องอาศัยจิตใจที่เข้มแข็งสู้ปัญหา เอาใจใส่ มีความเพียรมีความพยายามที่จะคิดค้นไม่ท้อถอย ยิ่งเรื่องที่คิดหรือพิจารณานั้นยากหรือละเอียดลึกซึ้งก็ยิ่งต้องมีจิตใจที่สงบแน่วแน่ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่พุ่งพล่านกระวนกระวาย คือต้องมีสมาธิจึงจะคิดได้ชัดเจนเจาะลึกทะลุได้และมองเห็นทั่วตลอด จิตที่ฝึกดีแล้วจึงเป็นฐานที่จะให้ปัญญาทำงานและพัฒนาอย่างได้ผล เมื่อดูหัวข้อลักษณะของสมาธิ สมาธินั้นมีความไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะ มีการประมวลธรรมทั้งหลาย ที่เกิดร่วมกัน ไว้ให้เป็นกลุ่ม ดุจน้ำผนึก เอาจุลสำหรับสนานไว้ให้เป็นก้อน นะเป็นกิจมีความสงบ ระงับไม่หวั่นไหว เป็นผลมีความสุขเป็นเหตุใกล้สมาธินี้บัณฑิตพึงทราบว่าเป็นความตั้งอยู่แห่งจิต ดุจความตั้งอยู่แห่งเปลวประทีปในที่ไม่มีลมพัดฉะนั้น อัฏฐรสกถาธรรมสังคณีอธิบายว่าสมาธินั้นมีความเป็นประธานเป็นลักษณะคือปาโมกขลักขโนสมาธิชื่อว่าเป็นประธานแห่งธรรมเหล่านั้นแม้ทั้งหมด เพราะกุศลธรรมทั้งปวงสำเร็จด้วยสมาธิเหมือนช่อฟ้าแห่งเรือนยอดชื่อว่าเป็นประธานเพราะยึด ทับสัมภาระที่เหลือ สมาธินั้นชื่อว่ามีความไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะ อวิกเขปลักขโน เพราะไม่ทำให้ธรรมทั้งหลายฟุ้งซ่านกระจัดกระจายเหมือนพระราชาจอมทัพเสด็จไปสู่ที่ทหารประชุมกันเนืองแน่น ย่อมคอยตามพระราชานั่นแหละ คำที่เรียกแทนกันกับสมาธิคือเอกัคคตา อ่า ดูบาลีเอ กะสัตถุปะ ทะบวกอะชะคติยัง อะบวกตา อาอาเทสะ ชะเป็นคะ ซ้อนคะลบสระหน้าอาคะแปลว่าจุด ยอดหรือจุดหมายขอไป จุดยอดหรือจุดปลาย จิตเป็นสมาธิก็คือจิตที่มียอดหรือมีจุดปลายจุดเดียวซึ่งมีลักษณะแหลมพุ่งแทงทะลุไปได้ง่าย สมาธิเริ่มตั้งแต่จิตสงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมจนได้บรรลุฌานเป็นการฝึกฝนอบรมสมาธิ ให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นความบริสุทธิ์แน่วแน่มีอำนาจเป็นสมาธิ ที่มีความเป็นใหญ่ได้เพื่อความตั้งมั่นแห่งจิต กำจัดความฟุ้งซ่านออกไปได้จิตตั้งใจมั่นอยู่ในอารมณ์กรรมฐานคือองค์ธรรมได้แก่เอกัคคตาเจตสิก เอกัคคตาเจตสิก เป็นธรรมชาติที่จิตจะทำให้สัมปยุตธรรมตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว มีวิเคราะห์ว่าเอกัคคัง อุปคัจฉติติ เอ กัคคตา มาวงเล็บวาเอกาลัมมะเน ติถันติ สุปฏิ ตะ ถันติเอเตนาติเอกัคคตาธรรมชาติที่เข้าถึงความมีอารมณ์เดียวหรือสัมปยุตธรรมทั้งหลาย ย่อมตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวได้ เพราะอาศัยธรรมชาตินั้นฉะนั้นธรรมชาตินั้นจึงชื่อว่าเอกัคคตา เอกัคคตาเจตสิกเป็นสภาวธรรมที่เป็นความสงบของสัมปยุตธรรมคือจิต และเจตสิกที่เกิดพร้อมในจิตดวงเดียวกันทำให้สัมปยุตธรรม ทั้งหลายสามารถตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวได้จนครบสามอนุขณะของจิตได้แก่อุปาทขณะ ขณะเกิดถีติขณะขณะตั้งอยู่และภังคขณะ ขณะดับหรือทำให้สัมปยุตธรรมไม่สัดสายไปหาอารมณ์อื่น ก่อนที่จะครบกำหนด สาม อนุ ขณะนั่นเอง ด้วยอำนาจแห่งเอกัคคตาเจตสิกนี้เอง ที่ทำให้จิตมีความสงบเป็นขณะขณะจนสามารถสงบตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเป็นเวลานาน มาดูหัวข้อลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิ สมาธิมีลักษณะแสดงถึงความบริสุทธิ์แห่งจิต ความตั้งมั่นของจิตและความควรแก่การงานของจิต ความบริสุทธิ์ลักษณะของความตั้งมั่นของจิตนี้เป็นการแสดงสภาวะที่ไม่ฟุ้งซ่านแห่งสมาธินทรีย์ เป็นการแสดงอำนาจแห่งสมาธิ และความควรแก่การงานของจิต เมื่อจิตอ่อนน้อมควรแก่การงาน ก็จะสามารถฝึกจิตได้ง่าย สามารถใช้สมาธิ ให้ถูกทางเพื่อจุดหมายในการหลุดพ้น เป็นไปเพื่อปัญญาที่รู้เข้าใจสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เป็นสมาธิที่ใช้ประกอบกับวิปัสสนาหรือเพื่อ สร้างปัญญาที่รู้แจ้งได้ คัมภีร์วินัยปิฎกกล่าวลักษณะของจิตเป็นสมาธิว่าเรานั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีกิเลสเครื่องยั่วยวนปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่งาน ตั้งมั่นถึงความไม่วอกแวกหวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ จิตที่ฝึกอบรม ดีแล้วเป็นจิตที่สมบูรณ์มีสม สม นาสมะ มีสมณรสภาพสูง และสามารถพัฒนาไปถึงขั้นเป็นปัญญาได้มีลักษณะสี่ประการได้แก่ หัวข้อที่หนึ่งความปรากฏแห่งอารมณ์อารัมมนัสสะ อุปัฏฐานัง หัวข้อที่สองความไม่ฟุ้งซ่านแห่งจิตสมังจิตตัสสะอวิเขโป หัวข้อที่สามความตั้งมั่นแห่งจิตสมังจิตตัสสะ อธิฐานัง หัวข้อที่สี่ความผ่องแผ้วแห่งจิตสมังจิตตัสสะโวทานังสมัง จิตที่สมบูรณ์พร้อมที่จะเป็นพื้นที่ในการปฏิบัติการ ของปัญญาในการพิจารณาสภาวธรรมให้เกิดความรู้แจ้งตามเป็นจริง ต้องเป็นจิตที่สว่างโล่งโปร่งไม่มีสิ่งบดบังบีบคั้นขัดขวางมีอิสระเป็นตัวของตัวเองตื่นตัวเบิกบานพร้อมที่จะใช้ปัญญา ซึ่งประกอบด้วยลักษณะสามประการคือ หนึ่ง มีความบริสุทธิ์ ผุดผ่องคือปริสุทโธนั่นเอง สองตั้งมั่นด้วยดีสมาหิโตสามสมควรแก่การงานสิ่งที่จะต้องทำคือกัมมนิโย จิตที่ได้ผ่านการฝึกปืออบรมมาแล้วเป็นสมาธิมีคุณภาพสมณะ คือสมรส ภาพ มีคุณภาพนะคือมีคุณภาพสูง มีความสามารถดีที่สุดมีลักษณะสี่ประการดังนี้ หัวข้อที่หนึ่งมีความแข็งแรงมีพลังมากเปรียบเหมือนกระแสน้ำที่ถูกควบคุม ให้ไหลพุ่งไปในทางเดียว ย่อมมีกำลังและความแรงกว่าน้ำที่ถูกปล่อยให้ไหลแตกกระจายออกไป หัวข้อที่สองมีความราบเรียบสงบนิ่งเหมือนสระหรือบึงน้ำใหญ่ที่มีน้ำนิ่งไม่มีความเรียกว่าไม่มีลมพัดมาถูกต้อง ไม่มีสิ่งรบกวนทำให้กระเพื่อมหวั่นไหวเลย หัวข้อที่สามมีความใสกระจ่างมองเห็นอะไรอะไรได้ชัดเจนเหมือนน้ำที่สงบนิ่งไม่เป็นคลื่น และไม่มีฝุ่นละอองเพราะฝุ่นได้ตกตะกอนนอนก้นหมดแล้ว หัวข้อที่สี่ มีความนุ่มนวลควรแก่งานหรือเหมาะสมแก่การใช้งานเพราะไม่เครียดไม่กระด้างไม่ขุ่นมัวไม่สับสนไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวาย เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว นิวรณ์จะถูกกำจัดไปด้วยองค์ธรรมนั้นๆแล้วจิตก็เป็นสมาธิ สมาธิที่เป็นนะจิตที่เป็นสมาธิจะเป็นจิตที่มั่นคงแน่วแน่ สงบไม่สัดสาย ฟุ้งซ่านใสกระจ่างมีพลังและควรแก่การงานเป็นต้น ในพระสูตรได้แสดงลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิถึงนะสมาธิถึงขั้นฌาน ในพระบาลีเรียกว่าจิตพร้อมด้วยองค์ นะมาดู อัตถังคะสมันนาคตจิตนะหัวข้อย่อยดังนี้หนึ่งตั้งมั่นสมาหิตังสองบริสุทธิ์คือปาริสุทธังสามผ่องใสปริโยธาตัง หัวข้อที่สี่ ปลอดโปร่งไร้กังวลอนังขัง หัวข้อที่ห้าปราศจากสิ่งมัวหมองคือวิขโตปกิเลสัง หัวข้อที่หกนุ่มนวลนะบาลีก็มุทุภูตังหัวข้อที่เจ็ดควรแก่งาน นะถ้าควรแก่งานบาลีก็กัมมนียัง หัวข้อที่แปดหวั่นไหว นะคือไม่หวั่นไหว อาเน ยะชับ ปัตตังนะจิตที่ประกอบด้วยองค์แปดประการนี้เหมาะแก่การนำไปใช้ในการพิจารณาให้เกิดความรู้ความเข้าใจถูกต้อง แจ้งชัด และใช้ในทางบำเพ็ญปัญญาประเภทอภิญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ นะกล่าวคือ นะวิปัสสนาญาณ ญาณอันนับเข้าในวิปัสสนา มโนมยิ ยิทธิญาณคือฤทธิ์ทางใจหัวข้ออิทธิ วิทญาณแสดงฤทธิ์ได้ ทิพยโสตญาณคือหูทิพย์ เจโตปริยญาณกำหนดใจผู้อื่นได้ หัวข้อปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้ หัวข้อทิพจักษุคือตาทิพย์ อาสวัคยญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้นเป็นปัญญาประเภทโลกุตละ ลักษณะที่นะคือลักษณะเด่นที่สุดของจิตที่เป็นสมาธิซึ่งสัมพันธ์กับจุดมุ่งหมายของสมาธิด้วยคือ ควรแก่งานหรือเหมาะแก่การงานใช้งานในทางพระพุทธศาสนา คืองานทางปัญญาในการพิจารณาสภาวธรรมให้เกิดความรู้แจ้งตามความเป็นจริง และสมาธิที่ถูกต้องไม่ใช่อาการที่จิตหมดความรู้สึกปล่อยตัวตนเข้ารวมหายไปในอะไรอะไร แต่เป็นสภาวะที่ใจ สว่างโปร่งโล่งหลุดออกจากสิ่งบดบัง บีบคั้นกั้นขวางเป็นอิสระ เป็นตัวของตัวเองตื่นอยู่เบิกบานพร้อมที่จะใช้ปัญญาเป็นจิตที่ตั้งอยู่ในอารมณ์อย่างสม่ำเสมอ ทำให้องค์ธรรมทั้งหลายที่เกิดร่วมกับ มันผนึกกำลังประสานกันเป็นจิตที่ไม่พร่าไม่ฟุ้งซ่าน นะเป็นจิตไม่พร่าไม่ฟุ้งกระจาย เสมือนน้ำที่ผนึกประสานกับแป้งเข้าเป็นก้อนเดียวทำให้จิตต่อเนื่องอย่างแน่วแน่มั่นคง เหมือนเปลวเทียนในที่สงัดลมติดไฟสงบนิ่ง ลุกไหม้ไปเรื่อยๆส่องสว่างสม่ำเสมอเป็นอย่างดี มาดูหัวข้อ ประเภทของสมาธิ การเจริญสมาธิภาวนา แบ่งประเภทตาม ความแนบแน่นต่ออารมณ์ออกเป็นสามระดับคือ หัวข้อย่อยคณิกะสมาธิ คือสมาธิเป็นขณะขณะตามอาการเกิดดับของอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์